ຊິພານັ່ງເຄື່ອງບິນຄັ້ງແລກ <laughs> ພາກັນໃສ່ແມສຕຽມພ້ອມ ກຳລັງໃຫ້ພາກັນຈົກພາສປອດ ຕຽມພ້ອມໄປ ດຽວເຂົ້າໄປຍື່ນເຂົາ. ພາກັນມາຮອດແລ້ວ ຮອດສະໜາມບິນແລ້ວ.
สนามบินภายในประเทศ
อันนี้เดี๋ยวเราไปทางเข้าค่ะ อันนี้คือขอสอบถามค่ะ คือจองไว้แล้วเราเอาพาสปอร์ตยื่นได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปไหนนะคะ
ไปเชียงรายค่ะ
อ๋อ เชิญได้เลย
ขอบคุณค่ะ มาผิด <laughs> แล้ว เช็คอินก่อน เช็คอินก่อน
กรุณารอ
ເຊັກອິນກ່ອນ ເຮົາຈັ່ງອັນນີ້ ເຮົາເຊັກອິນກ່ອນ. เช็คอินไปเชียงราย ລໍຖ້າເຊັກອິນ ເພາະວ່າເຮົາໄປບ່ອນດຽວກັນ ດຽວເຮົາຖ້າຄິວກ່ອນ ຖ້າຄິວໄປນຳກັນ.
ขออนุญาตทำระบบสแกนใบหน้าด้วยนะคะ
ค่ะ ตรงไหน ตรงนี้นะคะ ค่ะ ของแพรวาเสร็จแล้ว เหลือแต่ของพ่อกับแม่ อันนี้ ไอ้หมู่เพิ่นต่อคิวแถวเดียวกันนี่แหละ <laughs> บริการจุดเดียวกันมันจะง่าย บ่ต้องยุ่งยากอิหยัง <laughs> กระเป๋าเป้คุณแม่ ตื่นเต้น <laughs> นี่แอร์เอเชีย นกแอร์
ถอดหน้ากาก ถอดหมวกนะครับ
ถอดหน้ากาก เชิญค่ะ มองกล้องนะพ่อ เออ นั่นล่ะ ກ້ອງເຂົາບັກໃຫຍ່ໆ. ຮຽບຮ້ອຍ ໃສ່ໝວກໄດ້ ໃສ່ແມສໄດ້ບັດນີ້.
ประตู 43 นะครับ
ค่ะ
ได้เลยครับ
ໂຕທີ 13.
ຮະ? ປະຕູເທົ່າໃດເກາະ?
ໂຕທີ 13 ຄືຈະ
13 หรือ 43 ประตู 43 เนี่ย
13.
อะ
43.
ຫຼົງ ຊິໄປຫຼົງປະຕູຜິດອີກລະ. ແມ່ຖອດແມສແມ່ ຖອດແມສໄວ້ໃຫ້ເພິ່ນໂລດ. ປະຕູ 43 ຄົນຫຼາຍຂະໜາດເລີຍ ທັງພາຍໃນແລະຕ່າງປະເທດ. ນົກແອກັບແອເອເຊຍຕິດກັນ. ໂອ້ ເພິ່ນເຊັກອິນໃຫ້ແປັບດຽວ ສາມຄົນພໍດີບ່ອນດຽວກັນເລີຍ ງ່າຍໆ ສະບາຍ.
ค่ะ
ประตูเดียว
อันนี้ประตูเดียวกัน ประตู 43 ขอโทษนะคะ ขอสอบถามเพิ่มเติมนิดนึงค่ะ ประตู 43 ใช่ไหมคะ
ประตู 43 ใช่ครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
1730 เรียกขึ้นเครื่องนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปเชียงรายใช่ไหมครับ
ค่ะ ไป เชียงราย นี่เด้ เชียงราย นี่เพิ่นบอกให้ไปเชียงราย ไป นกแอร์ จะได้อุมัน
ผู้โดยสารที่ลงทะเบียนผ่านระบบสแกนใบหน้าเรียบร้อย
ผ่านระบบสแกนใบหน้า
กรุณาใช้ช่องทาง
ง่ายเนาะ บ่ยากเนาะ
สแกนใบหน้า
ตื่นเต้นเนาะ ประตู 43 หาประตูก่อน
Passenger who has completed facial registration, please use the biometric line. Thank you.
ข้างใน
ไข่บิน
ประตู 43
ไปตัวไป
หลายคักพี่น้องค่ะ คนหลายคัก หลายแฮง เด้อมาเด้อ <laughs> ย่างตามหลังกันต่อยต่อย เรียงแถวกันเป็นระเบียบเรียบร้อยคัก
昨天打了一整天都没接我。
ต่างชาติหลายแฮงคัก มีแต่ต่างชาติ ภายในประเทศ อ๋อ ผู้โดยสารภายในประเทศเนี่ย ผู้โดยสารภายในประเทศ ประตู 12
บ่บอกว่าผู้โดยสารใส่เครื่อง ไม่ใช่
ประตู โอ้ย ใหญ่แฮงเนาะ ไปย่าง ย่างก่อน ย่างตามเขา เข้าไปประตู 43 ประตู 43 เอา สามารถเดินเครื่องบินได้ เป๋าเป้ของไผของมัน บ่ได้อันนั้นโหลดเด้ บ่ได้โหลดกระเป๋า
มาวางใส่ถาดสัมภาระ สำหรับผู้โดยสารที่มีแล็ปท็อปและแท็บเล็ตอยู่ในกระเป๋าสัมภาระ กรุณาแยกออกจากกระเป๋าสัมภาระ เพื่อนำผ่านเข้าเครื่องเอ็กซเรย์ สำหรับของเหลวเจลสเปรย์ที่มีบรรจุภัณฑ์
พอ พอมาพี้เด้อ 43 เฮาต้องมาพี้ แต่เขาก็สิเอาถิ่ม เอา มาเจ้า เอามา นี่ เข้ามาข้างในเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ชุลมุนกันคัก สแกนก็ได้ <laughs> จักอีหยังต่ออีหยังพี่น้องเอ้ย อีลุงตุงนัง <laughs> ไป นี่เรากำลังจะไปหาบ่อนซื้อกับข้าวก่อน แฮะ บ่ทันได้กินข้าว พ่อกับอีแม่อยากกินข้าวแล้ว เข้ามาข้างในอาหารแพงเด้อ อยู่ข้างนอกก็บ่แพงดอก ข้างในแพงเด้อเจ้า ไป นี่ล่ะทุกคนเอ้ย คนก็หลายๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งภาพบรรยากาศเนาะ นิดๆหน่อยๆแล้วกันนะคะ ไป นี่แล้ว ปวดเข้าห้องน้ำ อยากเข้าห้องน้ำ แม่เพิ่นอยากเข้าห้องน้ำ <laughs> เดี๋ยวพากันไปนั่งบ่อนที่จะเตรียมขึ้นเครื่องก่อน เดี๋ยวสิไปหาห้องน้ำ แล้วก็ไปหาแนวกินแล้วบัดนี้ กินข้าวแต่เช้าพุ้น ข้าวเพล ข้าวเที่ยงก็ยังบ่ทันได้กินพี่น้องเอ้ย กินแต่ตั้งแต่เช้าๆ กินแต่ข้าวเช้า
โปรดทราบ ประกาศครั้งสุดท้ายของสายการบินไทยแอร์เอเชีย เที่ยวบินที่
นกแอร์ สายสีเหลือง
017 ที่จะเดินทางไปภูเก็ต ขอเชิญผู้โดยสารทุกท่านขึ้นเครื่องได้ ณ ทางออกหมายเลข
อันนี้แหละ
55 โปรดขึ้นเครื่องได้ ณ ทางออกหมายเลข 55 ด่วน
ไป นั่งนี่แหละ นั่งนี่แหละแม่ ฮะ ถืก ไปใช่สิบ่ถืก พ่อย่านแต่มาบ่ถืกบ่อน ถืก
17
คันบ่ถืกเขาบ่ให้เฮาเข้า
Phuket has been boarding at gate 55. Please board at gate 55 immediately. Thank you.
ใช่ ไปใช่สิบ่ถืก โอ้โห นี่แหละเขาจื่อได้ เขาคือมาแถวนี้แหละเขาจ๋า ไป เดี๋ยวแพรวาต้องพาพ่อกับแม่ไปนั่งอยู่ที่
กรุณาขึ้นเครื่องโดยด่วน โดยด่วน
หมายเลข 43
44 ประตูทางออกหมายเลข
หมายเลข 43 ทางออกเครื่อง นี่ไป แม่ห้องน้ำ เดี๋ยวค่อยเข้า 43 เดี๋ยวจะเข้าเลยบ่เลยแม่ แม่จะเข้าเลยบ่ เข้าเลยก็มากระทง เดี๋ยวค่อยนั่งท่าแถวนี้ก็ได้ มันอีก 2 ชั่วโมงเครื่องมันจังสิออก มีเวลาอยู่
ไม่ไกลกันมากเนาะ
ນັ່ງຖ້າເພິ່ນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແພວາກໍບໍ່ໄດ້ນັ່ງເຄື່ອງໃນໄລຈັກປີແລ້ວ ຈຳບໍ່ໄດ້ເນາະ 5-6 ປີແລ້ວມັ້ງ. ອັນນີ້ແອເອເຊຍ ຕອນນັ່ງຕອນນັ້ນຫັ້ນແອເອເຊຍ ແຕ່ອັນນີ້ຄືເປັນນົກແອ ຊິຕ່າງກັນ. ແອເອເຊຍໜ້າຊິ 40 ເທົ່າໃດຈຳບໍ່ໄດ້ ແຕ່ອັນເນີ້ຍກໍໄປຊຽງລາຍຄືກັນເດ້ 43 ດຽວເຮົາຕ້ອງໄປລົງອັນນັ້ນ. ໄຄດອກສັນຍານມີ ດຽວຫານ້ອງກ່ອນ ໄປຫາກິນເຂົ້າ. ພໍ່ແພວາ ແພວາໃຫ້ພໍ່ວາງກະເປົາໄວ້ແຖວນີ້ ພໍ່ວ່າມັນບໍ່ເສຍບໍ່ແຫຼະ ບໍ່ເສຍ. <laughs> ຢູ່ສະໜາມບິນສຸວັນນະພູມ ຢູ່ສະໜາມບິນດອນເມືອງ ຢູ່ທີ່ໄທ ໂດຍສະເພາະເຊັກອິນເຂົ້າມາຂ້າງໃນລຽບຮ້ອຍ ຂອງບໍ່ມີວັນເສຍ ບໍ່ມີວັນເສຍພີ່ນ້ອງ ບໍ່ມີວັນຫາຍເນາະ. ພໍດີວ່າພາກັນວາງກະເປົາໄວ້ ແລ້ວກໍຊິພາກັນຍ່າງຫາກິນເຂົ້າ. ພໍ່ເລີຍຖາມວ່າມັນບໍ່ເສຍບໍ່? ບໍ່ເສຍ. ໄປ ດຽວພາເພິ່ນໄປກິນເຂົ້າກ່ອນ. ອັນນັ້ນເຊັກອິນກ່ອນເວລາຕັ້ງ 2 ຊົ່ວໂມງເຄິ່ງ ເພາະວ່າເຄື່ອງອອກ 5 ໂມງເຄິ່ງ ແຕ່ອັນນີ້ກຳລັງ 3 ໂມງນະທຸກຄົນເນາະ ກຳລັງ 3 ຊົ່ວໂມງ. ນວດບໍ່ພໍ່? ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າເທົ່າໃດ. ນວດບໍ່? ຫັ້ນເດ້ 300 ກວ່າ 250 3 ນາທີ 40 ນາທີ ຊົ່ວໂມງໜຶ່ງ 450. ຖາມພໍ່ວ່າເພິ່ນຊິນວດບໍ່ ຊົ່ວໂມງໜຶ່ງ 450 ພໍ່ວ່າບໍ່ນວດດອກ ເພິ່ນວ່າ ເພາະວ່າເພິ່ນຈົ່ມວ່າປວດຂາແຮງນະ. ເພິ່ນນັ່ງລົດມາເມື່ອຄືນນີ້ປວດຂາແບບ ໂຫ ປວດໄຂ່ແບບບວມເລີຍນະທຸກຄົນ. ແລ້ວກະພໍດີພີ່ເຂີຍຂອງແພວານະ ພີ່ເຂີຍຂອງແພວາເພິ່ນເອົາຢາອີ່ຫຍັງເກາະ ນ້ຳມັນມວຍ ນ້ຳມັນມວຍມາ ແລ້ວກໍມານວດ ນວດ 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 ນວດຂາໃຫ້ ນວດຂາໃຫ້ພໍ່ແພວາເນາະ ກໍຮູ້ສຶກດີຂຶ້ນແດ່ຈັກໜ່ອຍ. ນັ້ນແຫຼະ ຕອນນັ້ນ ໂອເຄຈ້າທຸກຄົນຄ່ະ ຄລິບນີ້ EP ນີ້ເນາະ ໃນລະຫວ່າງການເດີນທາງກະ ໂອ້ ຮູ້ສຶກແບບ ພໍ່ແພວາກັບແມ່ຕື່ນເຕັ້ນແຮງຈົນເວົ້າຫຍັງບໍ່ໄດ້ <laughs> ເໝືອນແບບວ່າເພິ່ນບໍ່ເຄີຍເຫັນຄົນຫຼາຍນະທຸກຄົນ ແລ້ວກໍບໍ່ເຫັນຄວາມຈະເລີນ ອັນນີ້ເຄີຍເຫັນແບບນີ້ເນາະ ພໍບໍ່ເຄີຍເຫັນແບບນີ້ແລ້ວກໍຕື່ນເຕັ້ນແບບ ພໍ່ແມ່ແພວານີ້ຊິແປກຢູ່ຢ່າງໜຶ່ງ ຖ້າເວລາທີ່ອອກມາຂ້າງນອກເຈີຄົນຫຼາຍໆນີ້ ຈະບໍ່ເວົ້າ ເພາະວ່າເກງໃຈຄົນອື່ນເຂົານະທຸກຄົນ ຈະບໍ່ເວົ້າເລີຍ ຈະງຽບ ແລ້ວກໍເວົ້າກັນຄ່ອຍໆ. ປົກກະຕິແມ່ຂອງແພວາເປັນຄົນທີ່พูดเสียงดังมาก เสียงดังแบบโว้ๆๆเลย ดังเหมือนแพรวานี่แหละ แต่พอออกมาเจอคนเยอะๆแบบนี้ จะเงียบ เงียบนิ่งเลย เกรงใจคนอื่นเขา ขนาดพ่อเปิดโทรศัพท์ตอนที่นั่งรถมาเนาะ แม่ยังบอกว่าเบาๆเสียงหน่อย ไม่ให้เปิด ให้ปิด ให้ปิดไว้ โอ้ย โอเคจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าเด้อ แพรวาขอบคุณพี่ๆ FC ทั้งฝั่งลาว ฝั่งไทย หรือว่าทางต่างประเทศเด้อจ้า ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังน้องแพรวาเนาะจ้า ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ພີ່ໆ FC ที่คอยติดตามและให้กำลังใจน้องแพรวาจ้า บ๊ายบายจ้า